คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับก่อนอื่น อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ลุย langrisser กันยาวๆนะครับ คลิปนี้ยังคงมา ดำเนินเรื่อง ภารกิจสำคัญของ ดีฮาร์ท นะครับที่จะต้องผ่านประตูแห่งโชคชะตาเนี่ยการเดินทาง7ด่านนะครับตอนนี้เรามาถึงด่านที่5 ดีฮาร์ท มาถึงด่านที่5นะครับด่านนี้นี่ด่านที่5เมื่อคลิปที่แล้วผ่านด่านที่4ไปแล้วนะครับ1 2 3 4ผ่านไปแล้วนะคลิปนี้คงจะไป ดูประสบการณ์ของ ดีฮาร์ท ในด่านที่5กันนะครับว่า ดีฮาร์ท จะผ่านด่านที่5ได้หรือไม่ไปลุยกันเลย โจมตีเลยนะครับ ดีฮาร์ท เข้าไปแล้วด่านที่5จะเป็นอย่างไร ด่านนี้ รางวัลที่ได้ก็คือ การ์ดความทรงจำอีก5ใบนะครับ นะฮะอันนี้มีอันทีมาเลอร์มาช่วยมาด้วยเหรอเนี่ยมันเกี่ยวไหมเนี่ย ด่านนี้ดีฮาร์ทคนเดียวมีเพื่อนไหมอ่ะเอ้า มีเพื่อนด้วยนะครับนี่ครับมีเพื่อนด้วย พลังสีฟ้าเป็นนก เราอาจจะต้องไป โอ้ อาจจะต้องปกป้องเพื่อนนะครับนี่ มีมิตรอยู่2หน่วยซึ่งโดนโอ้โหข้าศึกประกบล้มชนะอีกต่างหากนะครับนี่ ล้มชนะอีกต่างหาก เอาละทำยังไงโอ้เพื่อนเราก็มีหลายหลายอยู่นะครับเนี่ยหลายคนอยู่ท่าทางจะ เพื่อนเราก็จะถูกดักอยู่เนี่ย ทำยังไงเอ่ย เราจะต้องให้เพื่อนเราเนี่ยมารวมตัวกันให้โอ้ทางนี้อีก2เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยพลังไม่สูงนะครับ เนี่ยอันเนี้ยเฟรย่าก็พลังไม่สูงเท่าไหร่แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่นะ 4,000 นะ เฟรย่า 4,000 แล้วก็ลิฟฟานี่น้อยลิฟฟานี่ 2,500 เนี่ยทำยังไงจะเอาเพื่อนเราเนี่ยมารวมกลุ่มกันเทียริส 2,900 เนี่ยฮะแล้วก็อันนี้เป็นลูน่าเพื่อนชุดเดิมนะครับเพื่อนชุดเดิมลูน่า 3,000 คงจะต้องใช้ manual เหมือนกันด่านนี้วางแผนยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย เพราะเราต้อง ดูแลเพื่อนเราไม่ให้ ล้มหายตายจากนะบาดเจ็บล้มตายนะครับ เอาละฮะเอาแล้ว เราจะต้องเอา ด้านไหนอ่อนเนี่ย ต้องเอาตัวดีฮาร์ดเนี่ยเข้าไปช่วยนะครับไปลุยนะครับ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาดีเนี่ย เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาเอี้ยวซ้ายดีกว่าตามตำราเรานะครับ เอี้ยวซ้ายเลย ปื๊ดนี่เลย เอี้ยวซ้ายเสร็จแล้ว เราจะต้องเอาเพื่อนเราออกเฮ้ย เราเดินเพื่อนไม่ได้เดินได้ดีฮาร์ดตัวเดียวเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอ้ยแต่ว่าข้าศึกไม่ทำอะไรนะ ข้าศึกไม่ทำอะไร น่าจะเดี๋ยวลองดูนะครับลองดูว่าถ้าข้าศึกเขาไม่ขยับเนี่ย ไม่ขยับเราก็น่าอ๋อ เราเข้าไปหาเพื่อนเราแล้วเพื่อนเราจึงจะเปลี่ยนจากสี พลังสีน้ำเงินเป็นพลังสีเขียวเนี่ยนะครับเนี่ยแล้วเราจึงสามารถบังคับได้นะครับ ก็โอเคอยู่นะ อย่างนี้โอเคอยู่ เอาเพื่อนเราลงมารออยู่ข้างล่างก่อน ถ้ายังไงก็ ฮิว ให้ดีฮาร์ด
これはあまり使いたくないですよね。
นี่ โอเค โอเคอยู่โอเคอยู่ อ๋อดีฮาร์ดจะต้องไปช่วยเพื่อนให้หมด เอาละเราจะพยายามล่อให้ดีฮาร์ดเข้ามา ให้ฝ่ายแดงเข้ามาติดกับเรานะครับฝ่ายจักรวรรดินะฮะ ให้เข้ามาติดกับของเรา อ่ะลองดูตรงนี้ก่อนนะครับ ดูซิว่า ข้าศึกจะติดกับไหม ตัวนี้พลังเท่าไหร่เนี่ย 2,300 กับ 2,900 โหพลังใกล้เคียงกันจังเลยเธออย่าเพิ่งเลย ไปหลังก่อนเถอะ เอาละครับอ๋อเพื่อนเราเนี่ยข้าศึกเขาไม่โจมตีเพื่อนเราเราต้องเข้าไปช่วย โอเคพอได้นะครับจนกว่าว่าเพื่อนเราเนี่ยเราไปช่วยแล้วพลังเป็นสีเขียวแล้วนั่นแหละ นะครับทัพจักรวรรดิฝ่ายแดงจึงจะโจมตีเรา ทีนี้เราจะล่อ ต้องใช้ดีฮาร์ดเนี่ยเป็นตัวล่อ ดีฮาร์ดจะต้องล่อข้าศึกออกมา ล่อมาเก็บนะครับทีละหน่วยทีละหน่วย จะไปล้มบอส ได้ไหมเนี่ย ถ้าล้มบอสเลยโดยที่เราไม่ต้องไปช่วยเพื่อนเนี่ยจะได้ไหมเนี่ย ต้องลองดูนะครับโอ้โห โดนเวทมนต์เดินช้า ฮิวเหรอ อ่ะยังไม่ต้องฮิวรอก่อนนะครับ เอาแล้วนะฮะลองดูนะครับลองดูว่า จะได้ไหมแผนเราคือเข้าไปล้มเลยโดยที่ไม่ต้องไปช่วยเพื่อนให้ครบทุกตัว เฮ้ย อันแน่อันแน่ บังอาจบังอาจ บังอาจทำให้ดีฮาร์ดพลังลด จัดการเลย เอาละ ทีนี้เพื่อนเราสองคนก็โอเคนานมาแล้ว ลิฟฟานี่นี่จะ เฮ้ย ต้องเดินเลยเหรอโจมตีเสร็จต้องเดินเลย ไหนอะบอสที่มันล้มแล้วชนะอยู่ไหนแล้วอะ ไปไหนแล้วอะ จุดสังเกตไอ้ผมขาวๆเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้นะล้มชนะนะครับน่าจะเป็นบอสตัวนี้นะ อ่ะเดินหน้ามา ลิฟฟานี่ฮิวไม่ได้นะครับฮิวไม่ได้ ลิฟฟานี่ฮิวไม่ได้เฟรย่าก็ฮิวไม่ได้ โซเฟียนี่ฮิวได้แต่ไม่ถึง นะครับไม่ถึงก็โอเค โอ้ต้องไม่รู้ turn ที่6แล้วไม่แน่ใจว่า ระยะ turn เราช้าๆไปไหมเนี่ย ฮิวเลยนะครับ
あれ、
ปั๊บ
気づかないうちに。
เอาละ ฮิวไม่เต็มนะครับไม่ฮิวไม่เต็มตอนนี้ดีฮาร์ดจะต้องไปแล้ว ดีฮาร์ดจะต้องไปแล้ว ลุยเลย นี่
どうかしましたか？
เฟรย่านี่ทับหอก หอกก็ขึ้นไปปะทะม้าทางนู้นจะทันไหมอ่ะลองดูนะครับ ม้ามาปะทะดีฮาร์ดก่อนเลยแต่ว่า 2,000 กับ 4,000 เอ้า ถีบ ดีฮาร์ดลงมา อันนี้หมดเลยนะครับเพราะว่าดาบมาเจอม้าเนี่ยดาบแพ้อยู่แล้ว บอสลงมาแล้วนะครับบอสลงมาแล้วบอสนี่พลังเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องแอบดูพลังบอสก่อน เฮ้ยดูไม่ได้เหรอ พลังบอสก็คืออันทีมัลเลอร์อ๋ออันทีมัลเลอร์ 5,000 5,300 โอเคอยู่
私の番です。
เดี๋ยว ฮิวไว้ก่อนเลยเฮ้ยอันนี้ฮิวไม่ได้ลิฟฟานี่ ฮิวไม่ได้
はい。
โซเฟียฮิวไม่ถึง เอาเฟรย่าจัดการม้าไปก่อนเลย
どうかしましたか？
นั่น ทีนี้ก็ต้องเอา ดีฮาร์ดลุยเลยนะครับดีฮาร์ดลุยเลย ใช้พลังอะไรที่มัน ได้ไหมไม่ได้ ไม่ได้เลย นะครับรอเลยครับ ไปจ่อหน้ากับอันทีมันเลอร์แล้วนะ โหแต่อันทีมันเลอร์เป็นหอกอ่ะ ดีฮาร์ดเสียเปรียบ อู้ เฮ้ย ดีว่าดีฮาร์ดยังแข็งนะครับยังแข็งแต่พลังลงเลยโอ้โหใครจะไปช่วยได้เนี่ยโซเฟียไปถึงไหม โซเฟียฮิวถึงไหมโอ้โหไม่ถึง ไม่ถึงนะครับโซเฟียไปไม่ถึง โอ้โห โซเฟียไปไม่ถึงอ่ะถ้างั้นถอยหลังไว้ก่อนเดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง
まあ。
หอกก็ลงมาก็ไม่ถึง เอาละ ลุยเลยดีฮาร์ด โหกัดไม่โอ้ โดนปกป้องอีก อย่างนี้ดีฮาร์ดต้องถอยมาก่อน เตรียมให้เพื่อนเราฮิว ฮิวก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ ลองดูลองดูเอาละเฟย่าของเราก็ ช่วยด้วยเหมือนกันเอาแล้ว นี่เฟย่าเราก็มีสะบัดปลายหอกนะครับเงี้ยงปลาสะบัดปลายหอก หอกหอกกินกันไม่ลงกินกันไม่ลง เฮ้ยของเราใครมีดาบอยู่ไหนเนี่ยไม่มีเลย ทีมดาบเราไม่มีเลยมีนก มีเวทขาว โอ้โห โซเฟีย
はい。
ฮิวเลย ฮิวอย่างด่วนเลย
これはあまり使いたくないです。
เอาละเอา ลืมฮิวกลุ่มนะครับ ฮิวเสร็จแล้วฟัดเลยอันทีมัลเลอร์ อยู่ไหมไม่อยู่อีกโอ้โหเสีย turn น่าดูเลย มันทำให้การโจมตีแต่เรายังมี เฟย่า
私の番。
เฟย่าได้อีกอ่ะ เฟย่าเรามีสวัสดปลายหอกนะครับ เฟย่าโอ้โหกดไม่ลง เฟย่าไม่ลง ไม่ถึงนะครับไม่ถึง ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง ยังไงก็ไม่ถึง อ้าวต้องยอมเสียไปอีก turn หนึ่ง จะไม่ได้3ดาวก็ตรงที่ใช้ turn นานเกินไป กินไม่ลงจริงๆเอาละครับ อีกนิดเดียว โซเฟียฮิวกลุ่มเลย
あれ、
ปั๊บไม่ใช่ฮิวกลุ่มไหมเนี่ย
気づかないうちに。
โอเคอยู่ อันทีมาเลอร์ เธอเสร็จแล้วเธออันทีมาเลอร์ปิด job เรียบร้อย ดูที่จะได้3ดาวไหมครับ เพราะเราใช้เวลานานหลาย turn skip เรียบร้อยนะครับโอเคนะ ดีฮัท ด่านที่5เป็นยังไงผล โอเค ประสิทธิภาพการผ่านด่านที่5ของดีฮัท3ดาวนะครับเห็นไหมครับ จุดสำคัญที่เราอยากได้คือตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะตัวที่การ์ดตรงนี้จะเป็นตัวที่ไปอัพให้ดีฮาร์ดเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยชิ้นส่วนความทรงจำเนี่ยเห็นไหมครับจะให้ดีฮาร์ดเนี่ยขึ้นไปสู่4ดาว5ดาวแล้วก็6ดาวได้ พอถ้าไม่ได้ตรงนี้แล้วดีฮาร์ดจะไม่มีทางขึ้น6ดาวได้เลยโอเคครับด่านที่5ผ่านไปแล้วอย่างสวยงามก็อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ